สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะในส่วนของ 2 แอปหาเหรียญดิจิตอลนั่นเองนะ ถอนเข้าสู่บัญชีของ bitkub นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะสอนหาเหรียญฟรีนะครับ ก็คือมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาที่ Market ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะเหรียญในวันนี้นะที่ผมจะมาสอนก็คือเป็นเหรียญของ LTC แล้วก็เหรียญของ BCH นะครับ ถอนเข้าสู่บัญชีของ bitkub โดยตรงนะ แล้วก็สำหรับคนที่ถามว่าจะถอนเข้าสู่บัญชีธนาคารยังไง ก็คือว่าให้เราถอนเข้าสู่บัญชีของ bitkub ก่อน แล้วก็ค่อยเชื่อมต่อกับบัญชีธนาคารของเรากับ bitkub แล้วก็ถอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับ 2 แอปในวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับก็มีแอปอะไรบ้าง มีแอปฟรี Bitcoincash นะครับ แล้วก็ฟรี Litecoin นั่นเองนะครับ ก็คือ 2 แอปนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับแอปนี้ก่อนนะครับ free Bitcoincash นะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า 2 แอปนี้นะจ่ายเงินทุกๆ วันอังคารของสัปดาห์ วันนี้ก็คือวันจันทร์นะครับวันนี้วันจันทร์เนาะ วันจันทร์วันที่ 26 เมษายน 2564 นะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็วันอังคารใช่ไหมวันอังคารก็คือระบบก็จะทำการโอนเงินเข้ามายังบัญชีของ bitkub ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนระบบที่จะโอนเงินเข้ามา เราก็ต้องไปผูกบัญชีนำ address wallet ของเรานะครับ มาใส่ในแอปนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่แอป Free Bitcoincash ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตั้งค่าหรือเพิ่งเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมจะสอนการตั้งค่านะครับเราเปิดมานะครับ เราก็จะดูได้เลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ายอดของเราตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะครับของผมมีอยู่ที่ 236,585 คะแนนด้วยกันหรือ 8 85 Bitcoincash Satoshi หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าสกุลเงินคืออะไรเนาะโอเคนะ ให้เรานะครับมาตั้งค่าตรงนี้ทุกคนนะ มาที่ Control Panel นะครับ กดเข้ามาเลยทุกคน เมื่อเรานะครับกดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นอีเมลของเราที่ทำการสมัครไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น address หรือ wallet ที่เรานำมาจากแอป bitkub นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ทุกคนเนาะอันนี้แหละที่เขาบอกว่าเรานั้นจะโอนเงินนะครับ ขั้นต่ำเท่าไหร่นะตรงนี้เลยทุกคนเนาะช่องที่ 3 next payout วันที่ 27 เมษายน 2020 นะครับ ยอดขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 ซาโตชินะครับ เห็นไหม 10,000 ซาโตชินะครับก็คือยอดนี้เลยนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 236,583 ซาโตชิ แน่นอนว่ามันเกินเกณฑ์ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ก็คือ 10,000 ซาโตชิ ระบบก็จะทำการโอนเงินไปนะครับ ของเพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะมาตั้งค่ายอดขั้นต่ำให้ระบบโอนเงินอัตโนมัติได้ โดยการมากดที่ payment ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยเนาะ กดตรงนี้เลยทุกคนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากดมาก็รอสักครู่หนึ่งนะตรงนี้ทุกคนเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการเลือกว่าจะถอนขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น 10,000 ซาโตชินะครับ อันนี้คือ 10,000 ซาโตชินะครับ อันนี้เป็น 100,000 ซาโตชินะครับ อันนี้ก็คือ 1 ล้านซาโตชินะครับ ขั้นต่ำสูงสุดขั้นต่ำสุดก็คืออยู่ที่ 5,000 ซาโตชินะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่อยากได้เหรียญให้เร็วที่สุดนะ ก็ให้เราเลือกที่คำว่า 5,000 ซาโตชินะครับ กดตรงนี้เลยทุกคนเนาะ แล้วระบบก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ของผมก็ผมเลือกที่อยู่ที่ 10,000 ซาโตชินะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น 100,000 ซาโตชินะผมก็จะกดที่ตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งผมกดไป ปั้ง ระบบก็จะบอกว่า the minimum payout has been changed นะครับ เราทำการ เปลี่ยนแปลงการตั้งค่านะครับถอนขั้นต่ำนะอยู่ที่ 100,000 ซาโตชินั่นเองนะครับเขาก็บอกแล้ว แล้วก็เราก็กดคำว่าย้อนกลับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ หลังจากที่เรานะได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะ จากตรงนี้เมื่อกี้นะครับ มันก็เป็น 10,000 ซาโตชิใช่ไหมตอนนี้ มันก็เปลี่ยนเป็น 100,000 ซาโตชิแล้วนะครับ โอเคครับผมนะ ก็หลังจากนี้เราก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับผมนะ เพื่อที่เราจะไปปั่นไปเก็บเหรียญBitcoincash Satoshi นั่นเองนะ BCH Satoshi อันนี้คือหน่วยของมันนะครับ ก็เราก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็นะครับให้เรามา หาเหรียญได้เลยนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็คือเป็นการเก็บเหรียญรายชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อันนี้คือเป็นการเก็บเหรียญนะครับ อันนี้คือเป็นการสุ่มนะ สุ่มกด รับนะครับ ในการที่เราจะหมุนวนล้อเนาะ ก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีบัญชีนี้ แล้วก็สนใจที่จะเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาง ลิงก์วิดีโอนะสอนการสมัครใช้งานแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ คุณก็สามารถที่จะไปรับชมได้เลยนะครับ ก็สามารถที่ไปทำได้เลยเนาะ ถ้าคุณเล่นตอนนี้แล้วก็คะแนนถึง 5,000 ซาโตชิ พรุ่งนี้เงินก็จะเข้าเลยนั่นเองนะครับ ก็ให้เรานะครับไปรีบๆเล่นได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ผมจะ บอกว่าวิดีโอสอนการสมัครแอป Free Bitcoincash นะครับ คุณก็กดไปดูได้เลยนะครับ แอปนี้ทำฟรีไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเขาโอนเงินมาแล้ว เราไม่ต้องจ่ายเงินนะครับเขาเล่นฟรีนะ เราเล่นฟรีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่แอปที่ 2 กันต่อนะครับ แอปที่ 2 นะครับ ก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Free Litecoin นั่นเองนะครับผมกดออกของเนาะ ก็มาใหม่นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้เลยทุกคนนะ free Litecoin ก็เหมือนเดิมนะครับของฟรี Litecoin นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าถอนขั้นต่ำนะของแอปนี้นะ อยู่ที่กี่บาทนั่นเองนะ ไม่ใช่กี่บาทดีอยู่ที่กี่ไลโตชินะครับหรือลีโตชินะ ผมอ่านไลโตชิแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มีคะแนนอยู่ที่ 89,929 LTC ไลโตชินะครับ เดี๋ยวเราก็มาที่ Control Panel เหมือนเดิมนะครับ กดเข้ามาเลยทุกคน โอเคครับเมื่อเรากดเข้ามานะครับผมนะ ก็จะมีกระเป๋า wallet ของเราที่เอามาจาก bitkub นะครับ แล้วก็ Next Payout ก็คือการจ่ายเงินถัดไปวันที่ 27 ก็คือพรุ่งนี้นะ ตอนนี้ผมมีอยู่ใน balance อยู่ที่ 89,929 แล้วไลโตชินะครับ แล้วก็ผมตั้งค่าว่าผมจะให้ระบบถอนเงินก็ต่อเมื่อคะแนนของผมนะครับถึง 1 ล้านไลโตชินั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ อีกยาวไกลเลยทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถอนขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเป็นหลักฐานการถอนเงินที่ผมได้รับการทำชำระเงินเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ payment ตรงนี้เลยนะ เพื่อที่เราจะดูว่าถอนขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะครับ โอเคทุกคนเนาะก็ถอนขั้นต่ำของแอปนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 20,000 ซาโตชินะครับ อันนี้เนาะแล้วก็ 100,000 ซาโตชิ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านซาโตชินะ ของผมผมเลือกที่ 1 ล้านซาโตชิทำไม ผมถึงเลือกสูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านซาโตชิ เพราะว่าผมจะ challenge ตัวเองนะ ผมทำภารกิจของตัวเองนั่นเอง ผมตั้งเป้าหมายว่า ยิ่งผมตั้งเป้าไว้สูงนะ ผมก็จะทำให้ผมนั้นขยันนะ อันนี้คือเป็นส่วนตัวนะครับ เป็นการตั้งเป้าหมายส่วนตัวนั่นเองเนาะ ยิ่งเราตั้งเยอะนะ เราก็จะยิ่งเข้าทำในแอปนี้เยอะมากยิ่งขึ้น เราก็จะยิ่งขยันมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะก็คือเป็นวินัยของผมเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ให้เราเลือกนะว่าเราต้องการถอนเงินที่เท่าไหร่นะ ขั้นต่ำก็ 20,000 ไลโตชินะ ก็ให้เราเลือกเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปย้อนกลับได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของ 2 แอปนี้นะครับ ก็เป็นแอปที่มาจากค่ายเดียวกันเนาะ ก็วิธีการเล่นก็เหมือนกันหมดเลยทุกคนเนาะ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะครับ ใครสนใจก็ไปโหลดเล่นกันได้เนาะ ส่วนวิดีโอวิธีการสมัครของแอปนี้ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะ ก็คุณ ก็ไปสมัครได้เลยนะครับ ก็เล่นฟรีเหมือนเดิม ไม่มีค่าสมัครนะครับ ไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะครับส่วนลิงก์ ส่วนบัญชีของ paypal นะ ใครที่ยังไม่ใช่บัญชี paypal ขออภัยทุกคน ส่วนบัญชีของ bitkub เนาะ เพราะว่าแอปนี้มันจ่ายทาง bitkub นะ คุณก็ไปนะครับไปโหลดแอป bitkub ได้ หรือ คุณจะไปโหลด Satang Pro ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าสามารถที่จ่ายผ่าน Satang Pro ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ Coinbase ก็ได้เหมือนกันนะครับ Binance ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะเอา อันไหนนะครับ กระเป๋าไหนคุณก็ไปโหลดแล้วก็ไปสมัครได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมใช้ของ bitkub นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์บอกต่อๆกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะครับ มีคำถามไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ